ครับปลดมันต้องเคลื่อนรถก่อนตอนนี้มันยกขึ้นแล้ว
ค่ะเราก็มาดูวิธีการส่งมอบรถ
ว่ามัน
ก็ปลดลงเนี่ย
แล้วก็พร้อมแนะนำ
จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
การใช้งานเบื้องต้นของ
ใช่ มันจะกลับกันแบบนี้
ลูกค้ากันนะคะ
อันนี้จะเป็นเบรกมือ เบรกมือครับ อันนี้จะเป็นตัว
โรตารี่
หยุดโรตารี่นะ
โรตารี่ใช่
ตัวนี้เอาลงนี่หมุนอยู่นะ เวลาเราใส่โรตารี่เราต้องดึงขึ้น
ครับ
งั้นมันจะหมุนตลอด
ถ้าเราดึงแล้วมันจะหยุดใช่ไหม
ใช่ถึงจะหยุดอันนี้ จะชอบถือกันเวลาเราใส่โรตารี่ปุ๊บเราดับเครื่องใช่ไหมเราใส่ปุ๊บเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเผื่อมีคนอยู่ข้างหลังหมุนเลยนะ
อืม
หมุนไปทั้งหมดเลย
เรา ต้องดับเครื่องก่อน
ดับเครื่องเราก็ยกตัวนี้ขึ้นหรือไม่ต้องดับก็ได้หรือก็ยกตัวนี้ขึ้น
อืม
ยกขึ้นเป็นยังไง
มันก็หยุดหมุนเนาะ
ครับมันก็หยุดหมุนยกขึ้นก็หยุดหมุนแล้ว แล้วก็ลงถึงจะปั่น
อืม
ครับ อันนั้นที่เมาผมไม่ได้ตั้งไว้ให้นะครับ
อันนี้เวลามันได้ตั้งเองก็ได้เวลาไถเนี่ยเราต้องอันนี้เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
ใช่อันนั้นใส่เกียร์ไว้เลย
อันนี้เสียตัวนี้
ครับ
ไอ้ตัวที่
ขับดูก็ได้ สตาร์ทถึงจะเข้าใจ
อืม
อันนี้
ลองเลยก็ได้ค่ะ
ยกฐานหน้าผ่านหลังไอ้ยกฐานหน้า
อันนี้พันหน้าพันหลังใช่ไหม
ยกไว้มีด
นี่ฐานหลังอยู่นี่ อันนี้ดับเหมือนจอห์นเดีย
วันนี้อันนี้พันหน้า
ครับ
อันนี้พันหลัง
ฐานหลัง
ตัวนี้เลย
เหมือนจอห์นเดียนะครับตัวกดดับ ความลึกความตื้นอ่ะ
ตัว เนี่ยตัวนี้นะโอ้มันเป็นตัวล็อกเลยใช่ไหมมันล็อกเวลาเราจะเอาดึงขนาดไหน
ครับ ใช่
เราดึงตัวนี้หาใช่ไหม
อันนี้ลงสุด
ล็อกตัวเลยใช่ไหม
ครับ เราต้องยกขึ้นถ้ายกขึ้นเนี่ยจะตื้น
เรา
อันนี้ไม่สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
ล็อกเลย อันนี้ถูกแล้วอันนี้สุดแล้วใช่ไหม
ใช่สุดแล้ว
เวลาเรา ลึกเราดึงถอยหลัง
ครับดึงถอยหลัง เอ้ยไม่เวลาลึกเอาลงเวลาตื้นเอาถอยหลัง ครับ
เวลาลึกเอาลง
ไปเลยบางคนก็เอาลงไว้อย่างนี้เลย แล้วแต่เราชอบ
แล้วขายไปไม่จะรู้เองหรอก
ครับ
<laughs> ต้องลองดูค่ะ
ได้อันนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์
ครับ
อันนี้เป็นไฟไฟหมาก
อันนี้เป็น
สปอตไลท์บนหัว อันนี้ไฟสปอตไลท์บนหัวอันนี้ไฟหน้าไฟหลัง แต่อยู่นี่ นี่เตะ
เดี๋ยวใส่ไปได้มันก็รู้
ครับนี่เตะ ไฟเลี้ยว นี่เตะ สองข้าง นี่ไฟสปอตไลท์
หลายระบบมันจะเรียน
แล้วก็อันนี้เป็นฝาถังน้ำมัน
ครับ
ใส่กุญแจ เขาให้มาสองดอก อันเดียวกันขันได้ทั้งสอง
เดี๋ยวจะเก็บไว้ดอกหนึ่ง
เก็บไว้ดอกหนึ่งก็ได้ นี่ มันมีถังอยู่นี่
ฝามันนะ
ครับนี่ฝาอันนี้เติมมาให้แล้ว500
ที่วางขวดเบียร์
นะ
ที่วางขวดเบียร์ <laughs>
วางกระป๋องเบียร์
คนมากินเบียร์กับว่าคนน้ำ
ว้าวขวดน้ำจ้ะขวดน้ำ
นี่เป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ของรถยนต์
โอ้มีมัน
ลองสตาร์ทดูเลยค่ะ
ก็ได้เลยเนาะ
ครับ มาเกียร์ทางก่อนไม่
ติดตามไหม